สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ต่อให้ทำดีแล้วเหนื่อย ยังดีกว่าชั่วแล้วต้องหลบซ่อนทั้งชีวิต คนดีไม่ใช่คนไม่เหนื่อย แต่คือคนที่ไม่เปลี่ยนตัว แม้เหนื่อยจนแทบทรุด ในสังคมทุกวันนี้ คนทำดีมักเงียบ คนโกงมักเสียงดัง คนจริงใจถูกมองว่าโง่ ส่วนคนหน้าไหว้หลังหลอกกลับได้หน้าทุกวัน ใครที่เลือกจะยืนอยู่ฝั่งความถูกต้อง มักจะต้องยืนคนเดียวอยู่เสมอ บางคนยืนจนขาอ่อน ยืนจนใจล้า ยืนจนตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเราต้องเหนื่อยอยู่คนเดียว ทั้งที่เราทำถูก เหนื่อย เพราะยังไม่อยากสกปรก ลองถามตัวเองสิว่า วันนี้เราทำงานอย่างสุจริต ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ไม่คดโกง ไม่อวด ไม่เอาหน้า แต่กลับกลายเป็นว่า คนที่เลียเก่ง พูดเก่ง เสแสร้งเก่ง กลับได้ตำแหน่งไปเฉยเลย เราอยู่กับพ่อแม่ด้วยความกตัญญู แต่ญาติพี่น้องที่ไม่เคยดูแลอะไรเลย กลับพูดใส่ว่า อย่าทำดีเพื่อหวังมรดก ทั้งที่เราไม่เคยคิดจะเอาอะไรเลยด้วยซ้ำ เราให้เพื่อนยืมเงินด้วยน้ำใจ แต่พอเราเดือดร้อน เขากลับเงียบ พอทวง กลับถูกมองว่าใจแคบ เราไม่ตอบโต้ใคร เพราะเราอยากให้เรื่องมันจบ แต่คนอื่นกลับหาว่าเรา ยอมง่าย ขี้แพ้ เราเลือกจะเงียบ เพราะไม่อยากใส่น้ำมันในกองไฟ แต่สุดท้าย กลายเป็นเราถูกมองว่าผิด ทุกอย่างมันดูไม่ยุติธรรมเลยใช่ไหมครับ เมื่อคนดีถูกมองว่าแปลก ในโลกยุคนี้ การทำดีโดยไม่แสดงออก กลับถูกตั้งคำถาม ทำไมไม่พูด ทำไมไม่ตอบโต้ ทำไมไม่แก้แค้น ทำไมไม่เอาคืนให้มันเจ็บ คำถามเหล่านี้สะท้อนว่าสังคมเริ่มเบี้ยวไปจากแก่นแห่งความดีอย่างแท้จริง คนดีไม่ใช่คนที่ไม่มีแรงสู้ แต่คือคนที่เลือกไม่สู้ในแบบที่ทำร้ายคนอื่น เพราะเขาไม่อยากกลายเป็นคนแบบเดียวกับที่เขาเกลียด ใช่ครับ ทำดีแล้วเหนื่อย เพราะการอดทนไม่ด่ากลับ ต้องใช้พลังใจมหาศาล การไม่ตอกกลับในที่ทำงาน ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าใครพูดเท็จ ต้องกลืนเลือดแค่ไหน ต้องการช่วยเหลือคนอื่น ทั้งที่ตัวเองยังไม่พร้อม ต้องแบกรับมากแค่ไหน แต่นั่นแหละครับ คือเครื่องยืนยันว่า เรายังเป็นมนุษย์ที่ไม่กลายพันธุ์ เรายังเลือกถือศีลอยู่ แม้จะไม่มีใครสังเกต เรายังเลือกจะเหนื่อยเงียบๆ ดีกว่ามีชื่อเสียงจากความชั่ว ทุกข์จากความดี คือทุกข์ที่น่าอดทน เพราะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน อริยบุคคล ไม่ได้แปลว่าไม่เหนื่อย แต่คือเหนื่อยแล้วไม่แปรเปลี่ยนเป็นความชั่ว ทำดีแล้วไม่ได้ดีในสายตาคน แต่อาจได้ดีในสายตาฟ้า ในโลกโซเชียล เรามักเห็นชีวิตคนบางคนสวยงามเหลือเกิน บ้านหลังใหญ่ รถหรู งานดี แฟนหล่อ แฟนสวย ลูกเก่ง ภาพลักษณ์ดูสมบูรณ์แบบ แต่มันคือภาพที่คัดเลือกมาโพสต์ ไม่ใช่ชีวิตจริง เบื้องหลังนั้นอาจเต็มไปด้วยการโกง การหลอก การเหยียบหัวคนอื่นขึ้นมา หลายคนมีทุกอย่าง แต่ไม่มีสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด ความสงบเมื่ออยู่ลำพังกับตัวเอง เพราะต่อให้ภายนอกดูสุข แต่ถ้าในใจยังมีความกลัวจะถูกจับได้ ความระแวงว่าใครจะรู้เบื้องหลัง หรือความรู้สึกผิดที่กดไว้ ต่อให้มีเงินพันล้าน จิตใจก็เหมือนนักโทษที่ต้องหนีตลอดชีวิต คนที่โกงได้หนึ่งครั้ง คือคนที่ต้องโกหกตลอดไป มีคำพูดหนึ่งที่แทบเป็นกฎตายตัว คนที่โกหก จะไม่มีวันหยุดที่คำโกหกเดียว เพราะเมื่อเราทำชั่วครั้งแรก เราจะต้องสร้างเรื่องที่สองเพื่อปิดเรื่องแรก แล้วตามมาด้วยเรื่องที่สาม เรื่องที่สี่ เรื่องที่ห้า จนวันหนึ่ง ไม่มีทางย้อนกลับไปเป็นคนธรรมดาได้อีก คนที่โกงเพื่อนสนิท ต้องทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องเลี่ยงไม่ให้เจอกัน ต้องเลี่ยงไม่ให้อีกฝ่ายเจอความจริง คนที่นอกใจแฟน ต้องสร้างโลกคู่ขนาน ต้องคุยกับสองคนในสองบทบาท ต้องแยกร่างทางจิตใจจนหมดเรี่ยวแรง คนบางคนไม่กล้ามองกระจก ไม่ใช่เพราะเขาไม่สวย แต่เพราะเขารู้ว่า หน้าตาที่สะท้อนในนั้น คือคนที่ตัวเองไม่อยากยอมรับว่าเป็น เขาอาจยิ้มได้กับคนอื่น แต่ยิ้มไม่ออกเมื่ออยู่คนเดียว เขาอาจแสดงความสุขได้ในงานสังสรรค์ แต่ต้องใช้เหล้า ใช้สิ่งเสพติดช่วย ให้เขาหลับทุกคืน เขาอาจพูดธรรมะให้คนฟัง แต่ใช้มารยามากกว่าเมตตาให้คนรัก แต่ขาดความซื่อสัตย์ คนที่ทำดีแล้วเหนื่อย คือคนที่ต้องยืนหยัดในหลัก ทั้งที่ไม่มีใครยืนด้วย คนที่ทำชั่วแล้วได้ดี คือคนที่ยิ้มอยู่บนภูเขา สบน้ำตาคนอื่น คนแรกอาจนอนร้องไห้ แต่หลับตาได้ คนหลังอาจหัวเราะดัง แต่ต้องลืมตาทั้งคืน อย่าคิดว่าคนชั่วไม่ทุกข์ แค่เขาไม่แสดงให้เห็น แต่จิตเขานั่นแหละ กำลังโดนลงโทษทุกลมหายใจ อกุศลกรรม เป็นเสมือนเปลวไฟ แม้ไม่ลุกทันที แต่มันกลับเผาใจแบบช้าๆ คนที่ทำผิดแล้วเสพสุข คือคนที่กำลังผูกระเบิดเวลาไว้ในใจ บาปกรรมไม่เคยลืมใคร แต่รอเวลาให้เขากลับมาหาตัวเอง ธรรมะไม่เคยทำให้ใครดูโง่ แต่กิเลสทำให้เรารู้สึกว่าความดีเป็นภาระ ในขณะที่หลายคนยังไล่ล่าคำชื่นชม ยังวางหมากเพื่อให้ตัวเองดูดี ยังทุ่มแรงเพื่อสร้างภาพลักษณ์ ยังตื่นกลางดึกเพราะกลัวคนรู้ความลับ มีคนกลุ่มหนึ่งที่เลือกเส้นทางยากกว่า แต่หลับสบายกว่า เขาอาจไม่มีชื่อเสียง อาจไม่มีคนซูฮก อาจไม่ได้ถูกยกย่องว่าเป็นคนสำเร็จ แต่เขาอยู่กับใจตัวเองได้ โดยไม่ต้องหลบตา คนดีไม่ใช่คนไม่มีความทุกข์ แต่คือคนที่ไม่โยนความทุกข์นั้นไปให้ใคร เขาอาจเจ็บเพราะโดนเอาเปรียบ แต่เลือกที่จะนิ่ง เพราะไม่อยากเป็นต้นเหตุของความแค้น เขาอาจโกรธ แต่ไม่ด่ากลับ อาจเสียใจ แต่ไม่สาปแช่ง อาจหมดแรง แต่ไม่คิดแกล้งใครเพื่อให้ตัวเองสบาย เพราะเขารู้ว่าการทำร้ายคนอื่น ไม่เคยเป็นหนทางเยียวยาใจตัวเอง เมื่อใดที่คุณยังทำดี แต่ไม่มีใครมองเห็น ให้รู้ไว้ว่า คุณกำลังถูกทดสอบ ไม่ใช่ถูกทอดทิ้ง โลกอาจเงียบ ฟ้าอาจเฉย คนรอบข้างอาจมองว่าคุณโง่ แต่พระธรรมไม่เคยเงียบ ไม่เคยเฉย ไม่เคยมองข้าม เพราะผลของกรรมไม่ดูที่คนอื่นพูดถึงคุณว่าอะไร แต่ดูที่คุณทำอะไรในเวลาที่ไม่มีใครเห็น คนดีไม่ต้องเก่งที่สุด แต่ต้องชัดเจนในใจ เพราะสุดท้าย คนที่โกหก ต้องใช้พลังมหาศาลเพื่อปกปิด คนที่ขี้โกง ต้องใช้เวลาเฝ้าระแวง คนที่ทำร้ายคนอื่น ต้องใช้พลังป้องกันตัวเองจากกรรมที่จะย้อนคืน แต่คนดีเพียงแค่ใช้ความนิ่ง เพื่ออยู่กับความจริง และนี่แหละ ที่เรียกว่าอิสรภาพ ถามตัวเองก่อนนอนวันนี้ วันนี้เราเหนื่อยเพราะรักษาความดี หรือเพราะต้องปกปิดความเลว วันนี้เราเงียบ เพราะไม่อยากปะทะ หรือเพราะกำลังแอบซ่อนอะไร วันนี้เราน้ำตาซึม เพราะอยากให้คนเห็นความจริง หรือเพราะกลัวความจริงเปิดเผย หากคำตอบคือ เหนื่อยเพราะรักษาความดีไว้ให้ได้ จงยิ้มอย่างภูมิใจ ความดีไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ไม่ต้องหลบซ่อน ความชั่วอาจสบายตอนแรก แต่จบด้วยความระแวง ทำดีแล้วไม่มีใครเห็น ดีกว่าทำชั่วแล้วทุกคนรู้ คนดีไม่ต้องอวดดี แต่ต้องชัดเจนในใจว่า ไม่ยอมเปลี่ยนเป็นคนเลว เพื่อเอาตัวรอด โลกทุกวันนี้อาจไม่ให้รางวัลกับคนดีทันที แต่อย่าลืมว่า โลกไม่ใช่กรรม กรรมไม่ใช่โลก โลกอาจปั่นหัวคน แต่กรรมคือน้ำหนักที่เที่ยงตรง ใครทำดี ใจก็จะเบาสบาย ใครทำชั่ว ใจจะหนัก แม้ไม่มีใครพูดถึง สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ฟัง จงพบแต่ความสุขความเจริญ สาธุ